ทัวร์ญี่ปุ่นโตเกียว นาริตะ ฟูจิ อิบารากิ ทุ่งดอกโคเชีย 6 วัน 4 คืน ราคาเริ่มต้น 33,990 บาท เดินทางเดือนตุลาคมปี 2568 เท่านั้น ไฮไลท์พิเศษช่วงใบไม้เปลี่ยนสี บวกทุ่งโคเชียแดงสด ไปทริปนี้คุณจะได้อะไรบ้าง ชมวิวภูเขาไฟฟูจิ พร้อมแลนด์มาร์คสุดฮิต เจดีย์แดงชูเรโตะ เดินเล่นชมความงามของทุ่งดอกโคเชียสีแดงสด ณ สวนฮิตาชิซีไซด์ปาร์ค ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอาซากุสะ พร้อมเดินช้อปปิ้งที่ถนนนาคามิเซะ เพลินช้อปปิ้งโกเตนบะเอาท์เล็ต ย่านชินจูกุและอีออนมอลล์ สักการะพระใหญ่ที่สุดในโลก อุชิคุไดบุตสึ เดินเล่นหมู่บ้านโอชิโนะฮักไค น้ำใสไหลเย็นจากภูเขาไฟฟูจิ แวะตลาดปลานาคามินาโตะ ชิมซีฟู้ดสดใหม่จากทะเล พักออนเซ็น1คืน ฟินฟินพร้อมอาหารพิเศษ บุฟเฟ่ปิ้งย่างยากินิกุ บุฟเฟ่ชาบูสไตล์ญี่ปุ่น ขาปูยักษ์แสนอร่อย สายการบิน Air Asia X XJ 602 ตี2:25 10:55 นาทีดอนเมืองไปยังนาริตะ XJ 630 12:10 นาที 15 นาฬิกา นาริตะไปยังดอนเมือง ทำไมควรเลือกทริปนี้ ราคาเพียง 33,990 บาทเท่านั้น เดินทางครบทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และแหล่งช้อปปิ้ง เดินทางช่วงตุลาคม 2568 ช่วงเดียวที่จะได้เห็นทุ่งโคเชียสีแดงสดสุดตระการตา ที่พักโรงแรม 3 ดาว มีอาหารจัดเต็ม 7 มื้อ พร้อมพักออนเซ็น1คืน มีอิสระ 1 วันเต็ม จะเลือกช็อป ชิล หรือไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์เพิ่ม 3,500 บาทก็ได้ เหมาะทั้งสำหรับคู่รัก ครอบครัว เพื่อนๆ หรือเดินทางแบบกรุ๊ป บริการรับจัดกรุ๊ป กรุ๊ปเหมาสำหรับองค์กร ครอบครัว หรือหมู่คณะใหญ่ กรุ๊ปส่วนตัวออกแบบเส้นทางเองได้เดินทางอิสระตามใจ บริษัทแชวี่ทราเวลจำกัด ได้รับใบอนุญาตท่องเที่ยวถูกต้องททท 11/1127 สนใจรีบจองก่อนได้ที่นั่ง โทร 088 949 4644 หรือ Line J9463